สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงแรกค่ะ ของมือวันที่หกค่ะ เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากพ่อกาฬสินธุ์ค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางความฝันเด้อพี่น้องเด้อผีมาบอกพ่อกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องคะเอาแนวทางแรกนี้นะคะ ของพ่อกาฬสินธุ์รัฐบาลไทยค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
มันขึ้น
ลูกค้ากราบนมัสการนะคะ
เออฝันว่าซี่มันขึ้นนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันว่าศูนย์ศูนย์หลาย
ค่ะ
อืมอันเลขเจ็ดแปดนี่ว่ามันดับนะ
ค่ะ
อืมเพิ่นนั่นเหรอเพิ่นเหรอผู้หันละ
โอ้ค่ะปู่
แล้วมันดับเฮ้ยอันงวดนี้มันสิดับอีกบ่ซั่นดับเพิ่นว่าเฮ้ยดับบ่เป็นดอกดอก
ค่ะ
เออดับบ่เป็นดอกงวดนึงหันยังดับก็ยังออกคือ
ค่ะ
อืมอัน
ค่ะ
ได้ตัวไหนได้บ้างเนาะ
ค่ะ
ได้ศูนย์ศูนย์มันว่า
ศูนย์ศูนย์สวัสดีค่ะปู่
เออ
ค่ะ
ได้ศูนย์ศูนย์มันเขามันบอกใส่เฮานะอี
จ้า
ว่าเฮาศูนย์ให้มัน
ค่ะปู่
เออเพิ่น
ค่ะ
ได้ศูนย์ศูนย์มันว่า
จ้าปู่
เอาสิอันสามตัวเด้เฮ้สามตัวเด้มันได้ว่า
ค่ะ
เออเอาสามตัวยุติเอาเอาซั่นเนาะมันก็ว่าฟังเด้อเก้าศูนย์หนึ่งนะว่า
เก้าศูนย์หนึ่งสวัสดีค่ะปู่
แม่น
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็เก้าหนึ่งศูนย์
ค่ะปู่
หนึ่งศูนย์เก้านะ
อืมค่ะปู่
เอามาสิมั่วแท้เนาะเลขมาสิมั่วผมมั่วดอกตัวเก่านั่นละเห็นป่ะ
ค่ะ
ตัวเก่านั่นละอันตัวออกพรรษาน่ะดีเห็นป่ะ
ค่ะ
ตัวพรรษาแล้วเออสิให้ส่งเด็กไปเลยงวดนี้อืม
ค่ะปู่
แล้วว่า
ค่ะ
อันสองตัวเด้สองตัวก็ตัดเอาอยู่ในหันละเออแล้วก็เออแล้วก็ตัดให้แล้วแล้วว่า
อืม ค่ะ
แล้วศูนย์ศูนย์ เก้าหนึ่ง
ค่ะ
เก้าศูนย์ปะนะมีเท่านั้น
อืมค่ะปู่
เออนี่หน่อย
ค่ะปู่
สวย
<laughs>
มันว่าเขาเขาศูนย์แห้ง
ค่ะ
เขาศูนย์แห้งบอกบอกเจ็ดแปดมันดับนี่
ค่ะ
เฮ้ยขันบนบัวมันดับมันก็คือเลขเนาะ
ค่ะปู่
เจ็ดมาสองศูนย์เด้ หนึ่งอัน
จ้ะ
มานี่มันมา ศูนย์ศูนย์ศูนย์ มาสองตัว ว่าดิ ศูนย์ศูนย์ศูนย์มาสองตัวได้เห็นไหม
ค่ะปู่
เขาไปบอก หมูเห็นไหม
ค่ะ
เออ ขามันหมานเห็นไหม
ค่ะ
อย่าเครียดให้กันเศร้าว่า
ค่ะ
อย่าเครียดให้กัน
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะได้เงินเนาะ เมื่อเมื่อว่าเจ็ด แปดมันดับ แต่บ่ซื้อแล้วมันบ่
ค่ะปู่
เออบ่ซื้อแล้ว
อืมมันผันมาเนาะค่ะปู่
ข่อยเสียดายแห้ง
ค่ะ
ว่าเพิ่นว่า ขอศูนย์ ขอศูนย์ให้เพิ่นเพิ่นเรียกศูนย์ศูนย์นั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
เออศูนย์ศูนย์เราใส่จริงได้แล้วบ่จัก
ค่ะปู่
มีแค่นั้นล่ะ
จ้าปู่ได้เลยค่ะ
เลขบ่หลายตัวนี่เนาะ
บ่หลายบ่หลายค่ะปู่คะ
มันมันกลับเอาเรื่อนเลขสามตัว
ค่ะ
กลับเอาลองเบิ่งเฮ็ดลองเบิ่งซะมันแม่น
จ้าปู่ได้ค่ะ
เก่าบ่หนีเพิ่นว่า
เก่าบ่นี้ติค่ะปู่
เก่าบ่หนี
ค่ะ
บ่บ่หนีมันได้ได้ยังได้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  หนึ่งกับศูนย์
ค่ะ
แค่นั้น
ค่ะ
เอาลองเบิ่งเอาลองเบิ่งเนาะเนาะ
ได้ค่ะปู่คะ
อัน บ่ได้บ่ได้นำคนผู้ใดเด้นี่
จ้า
เออในเลขเลขคุ้มฝันเจ้าของ
ค่ะปู่
เออ เอา แค่นั้นน่ะเนาะ
จ้าปู่ขอบคุณปู่ค่ะ
เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะปู่ค่ะ
เอา
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากพ่อกาฬสินธุ์ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ เอาแนวทางของพ่อกาฬสินธุ์ค่ะ มีเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้าค่ะ พี่น้องคะ ศูนย์ศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งศูนย์ พี่น้อง อย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากพ่อกาฬสินธุ์ค่ะ พี่น้องคะอย่าลืมด้วยค่ะเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ พี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูล ในคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพ่อกาฬสินธุ์ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาด กับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ พี่น้องฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ พี่น้องคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ เอาพี่น้องอยากให้เบิ่งเรื่อยๆติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาในเด้อค่ะ พี่น้องคะอ่าอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะคะ พี่น้องคะแล้วก็สำหรับแนวทางของคุณตาทองสุขเดี๋ยวเบิ่งเรื่อยๆสิไปติดตามให้นะคะ พี่น้องคะถ่าก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ่าก่อนนะคะ พี่น้องคะสำหรับแนวทางของคุณตาทองสุขเนาะต้องโทรไปถามคุณตาก่อนว่าเราเราสิอ่ามีธุระ หรือว่าไปโรงพยาบาลอันใดบ่ซันนี่พี่น้องอืมเพราะว่าคุณตาเราก็ สูงอายุแล้วเนาะค่ะเที่ยวคุณหมอนัดอีหยังสินะคะพี่น้องคะต้องโทรไปถามคุณตาก่อน นะคะพี่น้องคะถ้าไปแล้วบ่พอกะมันมันเสียเที่ยวเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่าน้ำมันไปมันก็ หลายบาทอยู่ดีพี่น้องบ้านเบิ่งด้วยกับบ้านคุณตาไกลกันอยู่ดีค่ะ พี่น้องคะ เอาสำหรับแนวทางอันของสำหรับแนวทางของอาจารย์ท่านอื่นเนาะพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะเด้อว่าอยากให้เบิ่งรวยติดตามของผู้ใดนะคะ พี่น้องคะแล้วก็ ถ้าคลิปนี้เนาะเซียนหรือว่าอาจารย์กำลังฟังอยู่เนาะ ถ้านะคะอ่าเซียนหรือว่าอาจารย์นะคะ อยากมาวางแนวทางให้กับทางรายการเพื่อแบ่งปันพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะกะโทรเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อแอดมีเบอร์โทรศัพท์นะคะแอดเขียนเบอร์โทรศัพท์ไว้ก่อนที่สิเข้ามารับชมคลิปนี้เนาะสิมีเบอร์โทรศัพท์พร้อม ไอ ดี ไลน์ นะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ พี่น้องคะโทรเข้ามาได้นะคะ โทรเข้ามานะคะ ถ้าโทรเข้ามาแล้วเนาะเบิ่งเรื่อยๆบ่ได้รับโทรศัพท์ในทันทีเบิ่งเรื่อยๆสิโทรกลับเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอามื้อนี้มื้อนี้มีเพียงส่ำนี้พี่น้องสำหรับแนวทางของพ่อกาฬสินธุ์นะคะ พี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะถ้ามักถ้าชอบอย่าลืมหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะ พี่น้องคะทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะคะ พี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้แอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี